สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือผักชีฝรั่งนะคะที่เพาะจากเมล็ดนะคะ ผักชีฝรั่งนะคะบ้านเราเรียกแต่ว่าฝรั่งหลายๆคนไม่รู้ <laughs> อาจจะบอกไม่เคยเห็นนะคะก็ชื่อภาษาอังกฤษก็จะมีเรียกหลายๆชื่อนะคะก็ เรียกว่า culantro นะคะ C U L A N T R O นะคะเผื่อใครจะไป search ดูว่าเออเมล็ดนี้มันเรียกว่าอะไรนะคะ culantro หรือไม่ก็ sawtooth parsley นะคะ sawtooth ก็เหมือนกับว่าฟันใบเลื่อยนะคะ sawtooth parsley ก็อาจจะเจอนะคะอออนไลน์เมล็ดที่เขาขายออนไลน์ แต่อันนี้คือ ที่เพนเพาะอยู่ข้างหน้านี้คือเป็นเมล็ดที่ เก็บเองจากสวนที่ปลูก ปีที่แล้ว ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเพาะไว้ประมาณสี่เดือนแล้วนะตั้งแต่ช่วง ปลายปลายกันยานะคะจะเข้าตุลานะคะจนนี้ก็คือเพิ่งจะมาถึงเดือนมกรา ก็สี่เดือนกว่าถึงจะได้ยาวขนาดนี้ ถ้าเป็นบ้านเราก็ จะแยกปลูกจากกอเลยก็ได้นะคะไม่ไม่ต้องมาเพาะจากเมล็ดเพราะว่ากว่าจะโตใช้เวลานาน อันนี้ก็คือกว่าจะปลูกข้างนอกได้ก็อีก สองสาม เดือน อันนี้ก็คือเพาะเอาไว้ก่อน วันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคนะคะว่าเพาะผักชีฝรั่งจากเมล็ดนี่ทำยังไงนะก็เคยลงวิดีโอเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะเมื่อหลายปีก่อนแล้วก็ไม่ได้อัพอัพโหลดวิดีโอมาสักพักหนึ่งนะคะก็ช่วงนี้คิดว่าจะกลับมานะคะอัพอัพโหลดแล้วก็ลงข้อมูลแชร์ความรู้เกี่ยวกับการเพาะปลูกพืชผักต่างแดนให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่อยู่ต่างแดนแล้วสนใจปลูกผักเอาไว้ทานเองที่บ้านนะคะก็ มาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็คืออผักชีฝรั่งที่เพิ่งเพาะไปประมาณสามสัปดาห์นะคะก็คืองอกแล้วประมาณนี้ สามสัปดาห์นะคะก็จะ เพาะใส่ถาดไว้นี่ก็จะมีอยู่ห้าสิบหลุมรุ่นนี้ก็คือเพาะไปก่อนจากนั้นก็คือเพาะใส่ถาดนี้นะแล้วมันก็จะมีบางหลุมที่ไม่งอกก็เลยหยอดเมล็ดนะคะหยอดเมล็ดลงไป มันก็มางอกทีหลังแล้วก็ ทางนั้นก็คือเพาะใหม่รุ่นนี้ก็คือเพาะใหม่ ทีนั้นก็คือเทคนิคในการเพาะ ถ้าใครอยู่ในเขตร้อนนี่ก็อาจจะไม่ต้องแบบว่าเพาะในบ้านบางทีเมล็ดมันร่วงลงอ่าลงเองนะมันแก่มันก็งอกเองอย่างนี้ก็คือแบบเกิดเรื่อยๆไม่ต้องห่วงนะคะแต่บ้านเพนก็คือว่ามันร่วงแต่ว่ามันก็ไม่รอดพ้นหนาวนะคะแล้วก็ช่วงสปริงนะคะถ้าเราเพาะข้างนอกเลยหลังจากที่อ่าพ้นพ้นฟรอสต์ไปแล้วบางทีทากมันก็จะมากินก่อนยังไม่มีโอกาสได้โตนะคะเพิ่งจะงอกแบบนี้มันก็จะกินก่อนดังนั้นก็คือเพาะเอาไว้ในบ้านก่อนพอให้มันโตแบบนี้นะคะเอาไปปลูกข้างนอกมันก็จะรอด มากกว่าหลายคนบอกเอ๊ะหว่านเมล็ดลงไปแล้วทำไมไม่เห็นงอกเลยนะคะหว่านข้างนอกดูว่าบ้านเรามี มีทากมีอะไรหรือเปล่านะคะมันกินเรียบเลยนะ <laughs> แค่ตัวเดียวนี่คือกวาดเกลี้ยงถาดได้เลยภายในคืนเดียวนะคะก็เคยเคยเจอมาแล้วก็อืมเสียดายนะคะก็ถ้าเราเพาะเอาไว้ในบ้านแล้วก็ยกไว้สูงๆแบบนี้นะคะก็จะมีโอกาสรอดมากกว่า อ่าบางคนก็บอกว่าเออเพาะแล้วงอกแล้วแต่ทำไมมันไม่ยอมโตสักทีนะคะวันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคว่าเพนเพาะยังไงมันถึงโตได้ โอเคนะคะอันดับแรกก็คือเรื่องดินนะคะดินที่ใช้เพาะเพนใช้แบบนี้ค่ะอ่าดินสำหรับเพาะต้นกล้าโดยเฉพาะนะคะจะมีเขาเรียกว่า seed starting mix นะคะอ่า จะต่างกับดินที่ใช้เพาะเอ่อที่ใช้ปลูกพืชในกระถางที่เป็น potting mix นะคะอันนี้ก็คือเอาไว้เพาะต้นกล้าโดยเฉพาะข้างในนะคะมันก็จะละเอียดนะคะเนื้อดินเนี่ยนะคะจะละเอียด ไม่มีเปลือกไม้เศษใหญ่ๆนะคะทำมาจาก peat moss แล้วก็ขาวๆนี่ก็คือเขาเรียกว่า perlite นะคะมันช่วยค่ะเรื่องแบบรักษาความชื้นแล้วก็ระบายอากาศ ระบายน้ำได้ดีด้วยนะคะก็ ไม่ใช่โฟมนะคะเขาเรียกว่า perlite ก็ก่อนอื่นก็คือเราต้องเอานะคะ ดินนะคะไปผสมกับน้ำก่อน แล้วก็ให้มันหมาดๆแล้วก็เอามายัดลง ตรงในถาดที่เราจะเพาะนะคะเราจะเพาะใส่แบบไหนก็ได้นะคะขอให้เป็นภาชนะที่สะอาดอาจจะเป็นภาชนะแบบว่ารีไซเคิลก็ได้นะคะขอให้มันสะอาดแล้วก็มีรูระบายน้ำแล้วก็ใช้ดินนะคะ ดินที่แบบว่าปลอดเชื้อปลอดโรคปลอดแมลงนะคะบางทีว่าดินเก่าอย่างเงี้ยจากในสวนหรือไม่ก็คือดินที่ไม่เหมาะสมมันก็จะมีเชื้อราเชื้อโรคอย่างอื่นที่ทำให้เกิดโรคได้บางทีก็ทำให้ต้นกล้าของเรานะคะอ่าเน่าโคนรากเน่านะคะโตอยู่ดีๆอยู่วันวันหนึ่งมาเอ๊ะทำไมมันคอหักนะคะก็เอาเป็นว่านะคะดินขอให้เป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีดินใหม่ภาชนะสะอาดนะคะเรื่องดินสำคัญมาก ระบายน้ำได้ดีแล้วก็เรื่องที่สองคือเมล็ดนะคะ เมล็ดอันนี้ก็คืออันนี้คือเก็บจากสวนปีที่แล้ว ถ้าหากว่าเมล็ดมันเก่าเนี่ยมันก็จะมีอัตราการงอกก็จะลดลงนะคะเป็นเคยซื้อมาปีแรกๆเลยนะคะสองสามสอง จากเมืองไทย <laughs> เราเอามาหว่านมันก็ไม่ค่อยงอกนะก่อนที่จะเพาะเราก็เอามาแช่น้ำก่อนเนาะ หกถึงแปด ชั่วโมง ให้เมล็ดมัน มีความชื้นนะคะซึ่งเมล็ดมันจะเล็กมากแล้วก็ใช้ตะแกรงนะคะตาถี่นะคะอ่าแล้วก็กรองเอาน้ำออกแล้วก็ปล่อยให้มันหมาดมันก็จะได้หยิบง่ายๆนะคะเอามาโรยง่ายเพราะว่าถ้ามันเปียกชื้นๆอยู่มันก็จะติดมือนะคะก็เราปล่อยให้มันหมาดแล้วก็เอามาโรยนะคะหลังจากที่เราเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วก็เมล็ดก็คือ หยิบมาโรยนะคะข้างบนไม่ต้องกลบนะคะแค่โรยโรยให้ทั่วไม่ต้องหนามากนะคะเพราะอันนี้อันนี้ก็คือ เมล็ดมันร่วงนะอันนี้ก็คือเยอะเกินไปอย่างนี้ก็คือมันจะเยอะเกินไปนะคะถ้าแบบประมาณนี้โอเคค่ะประมาณสี่ห้าต้นแต่ก็คือ อันนี้มันก็จะกระจุกตัวเกินไปมันก็จะเบียดกันนะคะ ก็พอเราหว่านเสร็จปุ๊บนะคะเราก็ฉีดน้ำพรมข้างบนนะคะดินมันก็จะแบบว่า มันก็จะกลบเองนะไม่ต้องแบบว่าไปเอาอะไรมากลบอีก มีคลิปก่อนหน้านี้ของปีก่อนๆที่เป็นเอาทรายมากลบนะคะทีนี้ก็ลองดูว่าไม่เอาทรายกลบได้ไหมได้ค่ะงอกเหมือนกันนะคะไม่ต้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลบ เลยนะคะทรายบางทีมันหนักเกินไปอันนี้ก็คือขอให้พรมน้ำให้ทั่ว ชุ่มเลยนะคะ ดินซึ่งเราก็คือเตรียมไว้เราผสมน้ำแล้วมันก็ชื้นอยู่แล้ว อันนี้ก็คือเราพรมอีกทีหนึ่ง หลังจากที่พรมแล้วก็จะใช้พลาสติกคลุมเอาไว้ พลาสติกใส คลุมเพื่ออะไรคะเพื่อรักษาความชื้นแล้วก็อุณหภูมิ นะคะช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ อุณหภูมิข้างนอกหนาวมากเราไม่สามารถปลูกผักอะไรได้เลย นะคะบางทีก็คือบางช่วงก็ติดลบ นะคะหนักๆเลยนะคะ แต่ว่าห้องนี้เป็นห้องสำหรับเพาะต้นกล้านะคะมันก็จะมี ฮีเตอร์ตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าระบบปรับอากาศไม่ไม่ถึงนะคะ ห้องนี้เพราะว่ามาต่อเติมทีหลังก็จะมีฮีเตอร์ตัวหนึ่งนะคะเอาไว้นะคะ ช่วยรักษาอุณหภูมิในห้องนี้นะคะ ไม่ให้มันเย็นเกินไปนะคะ ก็จะประมาณไม่ให้ต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียสนะคะ ก็ มีเทอร์โมมิเตอร์อีกตัวนะคะ อันนี้ก็คือเช็คอุณหภูมิค่ะถ้าหากว่า ช่วงนี้บางวันก็อากาศเย็นมากนะคะ ก็จะต้องเสียบปลั๊กไว้นะ ก็จะเปลืองไฟหน่อย ถ้าหากว่าอากาศอุ่นๆขึ้นมาหน่อยก็ปิดนะ ไม่ต้องใช้ เพราะว่าอ่ามันเป็นห้องกระจก เวลาแดดออกก็ค่อนข้างจะอุ่น แล้วก็ อ่าพอดูผักชีฝรั่งพอมันงอกแล้วนะคะ ก็จะเปิดพลาสติกที่คลุมนี้ออกนะคะ ไม่ต้องครอบไว้ตลอด เพราะว่ามันจะทำให้มันยืดต้นกล้าทุกชนิดเหมือนกัน มันก็คืออุณหภูมิมันจะอุ่นแล้วก็ชื้นข้างในนะคะมันร้อน มันก็จะโตไวค่ะ มันก็จะยาวยืดนะ ก็คือรีบเปิดเลยนะคะ อันไหนที่ยังไม่งอกไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็จะตามงอกมานะคะ แล้วก็น้ำสำคัญนะคะ ผักชีฝรั่งนะคะ มันไม่ชอบแบบแฉะนะคะ ถ้าเป็นต้นกล้าอะไรอีกอย่างหนึ่งถ้ามันแฉะนี่มันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดโรคโคนรากเน่าได้ด้วย เพราะว่ามีเชื้อราบางชนิดที่มันชอบสภาพ ดินชื้นๆแฉะๆนะคะ มันก็จะมีผลต่อต้นกล้าเรา ถ้าเรา ปลูกบ้านเรา <laughs> ก็จะไม่ได้ลำบากขนาดนี้ไม่ต้องห่วงหลายเรื่องนะคะ แต่บางคนบอกเอ๊ยยัง ยังไง <laughs> อยู่ดีๆก็แบบเริ่มตายเริ่มเน่าเริ่ม นะคะ อ่าทำไมมันก็คือยังโตอยู่แล้วทำไมมันเน่ามันตายก็อาจจะเป็นเพราะว่านั่นก็คือโคนรากเน่านั่นเองถ้าเรารดน้ำบ่อยเกินไปชื้นเกินไป แล้วก็อย่าปล่อยให้มันแห้งนะคะ ถ้ามันแห้งก็คือมันก็จะตายได้เหมือนกัน เพราะว่ารากมันตื้นนะคะผักชีฝรั่งรากค่อนข้างจะตื้น อันนี้นะคะดินเห็นว่าหน้าดินเริ่มแห้งแล้วนะคะบางบางจุด มันก็จะแบบถ้ายังชื้นๆแบบนี้ก็คือยังมองเห็นอยู่ก็จะยังไม่ให้ นะคะก็จะรดน้ำ แบบพ่นนะคะฉีดพ่นรักษาความชื้นให้ก็คือไม่แฉะนะคะไม่แห้ง แล้วก็อีกอย่างปุ๋ยค่ะสำคัญ เพราะว่าดินแบบนี้มันไม่มีปุ๋ยมาให้นะคะไม่ผสมปุ๋ยมาให้เราเหมือนกับ ดินสำหรับพืชกระถาง นะคะก็ให้ตอนไหนคะก็คือถ้าขนาดนี้ยังไม่ต้องให้นะคะมันมีใบเลี้ยงของมันนะคะคือใบเลี้ยงยังไม่มีใบจริงนะคะมันมีสารอาหารอยู่ทำให้มันงอกได้ รอก่อนนะคะให้มันโตก่อนแล้วก็ให้ให้เราให้น้ำให้อะไรปกติไป แล้วก็ถ้ามันโตประมาณนี้ค่ะ อ่ามีใบจริงแล้ว เราก็ให้ปุ๋ยละลายน้ำ อันนี้เป็นก็จะมีสเปรย์อยู่ขวดหนึ่งเขียนแบบ อาหารสำหรับพืชนะคะ ปุ๋ยแบบไหนมันจะเป็นอาจจะมีหลายยี่ห้อนะคะอ่า all purpose นะคะ plant food เป็นแบบผงๆ เราเอามาผสมน้ำซึ่งนะคะสำหรับต้นกล้านี้เราจะลดความเข้มเข้มข้นลง ถ้าหากว่าเขาบอกให้ผสม หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งแกลลอนนะคะจาก อัตราส่วนปกติสำหรับพืชโตแล้ว เราก็จะลดลงนะคะสำหรับต้นกล้านี้ก็จะใส่แค่ หนึ่ง ช้อนชาพอ หนึ่ง ช้อนชาต่อน้ำหนึ่งแกลลอน หนึ่งแกลลอนก็เกือบสี่ลิตรนะคะประมาณสี่ลิตร แล้วก็ผสม หลังจากนั้นเราก็เอามาเทใส่ขวดแบบนี้นะคะเอาแล้วก็มาฉีดพ่นทุก สิบ วัน แล้วก็จะให้ปุ๋ย ซึ่งมันจะดูดซึมไปใช้ได้เร็วขึ้นทำให้แบบต้นกล้าของเราโต เราก็ต้องดูนะคะ ถ้าหากว่ามันเขียวเข้มมากๆนะคะ เราไม่ต้องไปให้ปุ๋ยแสดงว่าปุ๋ยมันเพียงพออยู่ ถ้าหากว่าใบมันเริ่มซีดเริ่มจางเราก็ให้ แต่ก็คือว่าทุก สิบ วันเป็นก็จะประมาณนั้นก็จะให้ปุ๋ย อ่าสำหรับชุดนี้นะคะ เพิ่งย้าย เพิ่งย้ายจากถาดเพาะ ซึ่งถาดเพาะอันให้ความลึกของอันนี้ประมาณให้ดู อันนี้ประมาณ สี่ห้า นิ้วจะเห็นว่ามันค่อนข้างจะลึกนะคะ ก็เลยแบบว่าหลายเดือนนะคะ อยู่ในนี้กว่ารากมันจะหยั่งถึงข้างล่างนะคะ แล้วมันก็จะเริ่มขดแน่นนะคะ เวลาเราย้ายปลูกก็จะง่ายเพราะดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาทั้งก้อนเลยนะคะ มันก็เอามาปลูกใส่ตรงนี้ได้ อันนี้ก็เป็นแก้วน้ำนะคะ ที่เขาเอ่อถ้าเขาขายเนาะ ที่วอลมาร์ทก็มี แล้วเราก็นะคะ ต้องมีเจาะรูระบายนะคะ ซึ่งไม่ได้เจาะก็คือเอามีดคัตเตอร์นะคะ เฉือนง่ายมาก ขอบก้นขอบของมันเนี่ยค่ะ อ่า แล้วมันก็จะระบายน้ำได้ดี แล้วก็ใช้ดินสำหรับพืชกระถางนะคะ เป็น potting mix นะคะ ซึ่งมีเปลือกไม้นะคะ เศษเปลือกไม้ใหญ่ๆ แล้วมันก็มีปุ๋ยผสมมาให้แล้ว ฉะนั้นก็คือว่า อ่า ช่วงนี้มันก็คือเราไม่ต้องให้ปุ๋ยน้ำสำหรับพวกนี้เลย เพราะว่ามีปุ๋ยในดินแล้วนะคะ แล้วก็ไฟสำคัญนะคะที่ใช้ก็จะเป็นไฟ grow light นะคะสำหรับส่องให้พืชผักโดยเฉพาะ ซึ่งมันจะมีความสว่างแล้วก็มีแถบพลังงานนะคะ ไม่เหมือนกับไฟที่เราใช้ในบ้านเรานั่นก็คือระยะแขวนผักชีใบเลื่อยนี้นะคะ เราอยากให้ใบมันยืดยาวๆหน่อย แล้วก็แขวนห่างๆได้นะคะ แต่ถ้าเป็นต้นกล้าอย่างอื่น เพนก็จะแบบว่าแขวนระยะแบบใกล้ๆนะคะ จ่อเลยไม่ให้มันขายาวนะคะ ถ้าหากว่าเราแขวนห่างๆมันก็จะยืดหาแสง อย่างนี้ผักชีฝรั่งจะเห็นว่าใบยาวเรียว ซึ่งเราใช้ใบกินใบ อันนี้ก็คือโอเคนะคะ ก็คือปัจจัยนะคะ ดินนะคะ แล้วก็น้ำ ปุ๋ย อุณหภูมิ ไฟนะคะสำคัญนะคะ อุณหภูมิไม่ใช่แค่ว่าอุณหภูมิอากาศอย่างเดียวนะคะ ก็อุณหภูมิของดินด้วยนะคะ ดินต้องอุ่น แล้วก็ข้างล่างนี้ค่ะเพื่อนจะให้ดู มีแผ่นทำความร้อนนะคะ heat mat นะคะ แผ่นใหญ่เลย คลุมทั้งโต๊ะเลยนะคะ ก็นะมันจะช่วยรักษาอุณหภูมิช่วงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งจะเหมาะต่อการงอกของเมล็ดหลายๆอย่างนะ บางอย่างก็จะงอกแบบว่าต้องใช้อุณหภูมิอุ่นมันถึงจะงอก บางอย่างก็อาจจะแบบว่าอากาศเย็นๆมันก็งอกนะคะ พวกผักสลัดพวกอะไรนั้นไม่ต้องมาวางบน heat pad อย่างนี้มันก็งอกได้นะคะ ก็ ถ้าเรางอกแล้วนะคะ มันก็จะเจริญเติบโต ถ้าเรายังตั้งไว้อยู่ก็คือดินก็จะอุ่นเรื่อยๆ แต่อันนี้ก็คือจะมีจำกัดนะคะ ช่วงนี้เพนยังไม่ได้เพาะอย่างอื่น ถ้าเพนจะเพาะอย่างอื่นก็จะย้ายพวกนี้ออกนะคะ แล้วก็เอาพวกถาดเพาะที่ครอบพลาสติกมาวางบนแผ่นทำความร้อนเพื่อที่จะให้ดินมันอุ่นนะก็ปัจจัยนี้ก็สำคัญนะคะ ซึ่งเราต้องอาจจะคิดว่าเอออุณหภูมิอากาศมันก็อุ่นแต่ว่าดินเย็นไปหรือเปล่านะก็ถ้าเราสามารถจัดนะคะองค์ประกอบทุกอย่างให้ครบได้นะคะในการเจริญเติบโตของพืช มันก็จะงอกแล้วมันก็จะงามค่ะ เทคนิคนะคะในการดูแลเพาะต้นกล้านะคะ <laughs> ผักชีฝรั่งนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เพื่อนๆลองไปใช้ดูนะคะ ถ้าหากว่าเพาะข้างนอกแล้วมันไม่ได้ผล หรือไม่เห็นมันงอกสักทีอย่างเงี้ยค่ะ บางทีว่ามันอาจจะงอกแต่ว่ามีทากมากินอย่างเงี้ยมันไม่มีโอกาสได้โตค่ะ ลองเพาะในบ้านก่อน ถ้ามันโตแบบนี้นะคะ โอกาสที่มันจะรอดก็ค่อนข้างสูง ก่อนที่เราจะเอาไปปลูกข้างนอกนี้เราต้องปรับสภาพต้นกล้าก่อนนะคะ ก็คือปรับให้มันชินกับสภาพอุณหภูมิข้างนอก แล้วก็แสงข้างนอกนะคะ แบบค่อยเป็นค่อยไปสักนะคะ สองสาม อาทิตย์เลยนะคะ ซึ่งนะคะเคยแชร์เอาไว้แล้วนะคะ ก็เจอแสงแดดวันเล็กน้อยนะคะ เอาไว้ในร่มก่อนนะคะ ไปเจอแดดเลยนะ อุตส่าห์เพาะมาตั้งหลายเดือนนะคะ มาตายเอาตอนสุดท้ายตอนที่จะเอาไปปลูกนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณนะคะนะคะที่รับชมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะ ก็จะพยายามนะคะเอาความรู้ต่างๆนะคะ ประสบการณ์ต่างๆ ในการเพาะปลูกมาแชร์ให้ทุกท่านได้รับชม ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ